กรมราชทัณฑ์เปิดนวัตกรรมเรือนจำท่องเที่ยวแห่งเดียวของไทย พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ชื่นชมเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พักผ่อน ศึกษาดูงาน จุดสร้างงานสร้างอาชีพ คืนคนดีสู่สังคม ภายหลังเข้าร่วมประชุมครม.สัญจรนอกพื้นที่ครั้งแรกที่จังหวัดหนองบัวลำภู ณ เรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย ภายในวัดพัชรกิติยาภาราม สังกัดเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภู บ้านห้วยเตย ตำบลหนองหว้า อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และนายสหการณ์ เพชรนนินทร์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม รักษาราชการแทน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ผู้บริหารราชทัณฑ์นายพินโยโคสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 จังหวัดขอนแก่น ผู้บัญชาการเรือนจำ และผู้อำนวยการทัณฑสถานเขต 4 ร่วมเปิดเรือนจำท่องเที่ยว ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งเดียวของเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย แหล่งท่องเที่ยวศึกษาและดูงาน ภายหลังเข้าร่วมประชุมครม.สัญจรนอกพื้นที่ครั้งแรกที่จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีพระเทพวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานที่ปรึกษาเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย นายอนุพงษ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยนายพีรศักดิ์วงศ์ธนเวช ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม พนักงานเจ้าหน้าที่ และร่วมในพิธี ภายหลังเปิดเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เดินชมสวนสัตว์ที่หาชมได้ยาก สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นนกกระจอกเทศ กระต่าย เต่าอัลลิเกเตอร์ วัวแดง แพะ แกะ ไก่ฟ้ารีฟ เม่น ตัวอ้น หมูแคระ เต่าชูคาต้า และสัตว์เชิงธุรกิจ พร้อมชื่นชมผู้ต้องขังที่สร้างอาชีพให้กับตนเอง และสร้างรายได้จากอาชีพที่ผ่านการฝึกอบรมในระหว่างต้องโทษในเรือนจำ นายสหการรักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่า เรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยอยู่ภายใต้การดูแลของเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภู ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีภูมิศาสตร์และเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม เป็นเรือนจำเชิงท่องเที่ยวของกรมราชทัณฑ์บนเนื้อที่ 20 ไร่ ภายในวัดพัชรกิติยาภาราม มีผู้ควบคุมดูแลผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยกลับสู่สังคม มีการฝึกทักษะอาชีพด้านต่างๆให้กับผู้ต้องขัง อีกทั้งยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของประชาชนทั่วไป โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนใหญ่ๆ ประกอบด้วย ส่วนที่ 1 มีโครงการ 1 ไร่ 1 แสน ส่วนที่ 2 สวนสัตว์ ส่วนที่ 3 โคกหนองนา และส่วนที่ 4 ร้านอาหารและกาแฟ สำหรับเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยแห่งนี้ มุ่งหวังเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างโอกาส สร้างงาน สร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังกลับสู่สังคมได้อย่างผาสุก นายพีรศักดิ์วงศ์ธนเวชผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวเพิ่มเติมว่าเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยพร้อมเปิดให้ประชาชนมาท่องเที่ยวชมพักผ่อนและศึกษาดูงานซึ่งเป็นจุดการสร้างงานสร้างอาชีพอยู่ห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำภูประมาณ15 กิโลเมตรเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นเรือนจำระบบเปิดเป็นสถานที่ให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่เหลือน้อยใกล้พ้นโทษได้เตรียมความพร้อมในการฝึกอาชีพในการปฏิบัติจริงเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยกลับสู่ครอบครัวหลังพ้นโทษโดยมีกิจกรรมที่หลากหลายที่นำมาส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ให้เป็นเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรตามโครงการ1ไร่1แสนเป็นโครงการที่ฝึกอาชีพทางการเกษตรกรให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ได้ทำการเกษตรภายในบริเวณเรือนจำชั่วคราวแห่งนี้เป็นสวนสัตว์เปิดในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าการฝึกเพาะเลี้ยงสัตว์ให้ผู้ต้องขังมีโครงการ Cook of S ห้วยเตยซึ่งเป็นแบรนด์เนมกรมราชทัณฑ์ในการฝึกอาชีพการขายกาแฟขนมและสินค้าฝีมือผู้ต้องราชทัณฑ์ โดยเปิดบริการให้ประชาชนได้เข้ามาใช้บริการในบริเวณเรือนจำชั่วคราวได้และสามารถใช้บริการร้านกาแฟในบริเวณเรือนจำชั่วคราว นอกจากนั้นเรือนจำชั่วคราวแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ฝึกอาชีพตามโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังที่เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้ฝึกปฏิบัติในการดำรงชีวิตหลังพ้นโทษสู่ครอบครัวนอกจากนั้นเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยจังหวัดหนองบัวลำภูยังจัดโซนพักผ่อนแบบธรรมชาติมีโคกมีหนองมีนาข้าวมีสวนผักมีสวนดอกไม้มีสัตว์เลี้ยงมีจุดเช็คอินมุมถ่ายภาพสวยงามไว้บริการประชาชนได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวถ่ายรูปกันอย่างสวยงามเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที
วันนี้ต้องขอชื่นชม ทาง ท่านผบ.เรือนจำ ที่ได้มีเรือนจำชั่วคราวสำหรับการท่องเที่ยวนะฮะที่หนองบัวลำพูนี้ จากการที่ได้รับฟัง บรรยายแล้วก็ได้ดู และก็ได้รับทราบเนี่ย เรือนจำ ชั่วคราวท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็น นวัตกรรมของราชทัณฑ์ ที่ เตรียมสำหรับ ผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษ ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เกิดประโยชน์กับจังหวัด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพราะมีหลายอย่างโดยเฉพาะหนองบัวลำภูเป็นจังหวัดเกษตร แล้วก็ เราจะได้พบกับปศุสัตว์ ได้พบกับสัตว์ที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็ได้พบกับทางเกษตร ในรูปแบบต่างๆที่ครบวงจร แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สถานที่แห่งนี้ เหมาะสำหรับการเรียนรู้ ที่นักเรียน ตลอดจนนิสิตนักศึกษาเนี่ย บางทีอาจจะเห็นแค่ในตำราเรียน เพราะสัตว์ต่างๆที่เก็บแล้วก็ที่มีผู้นำมามอบให้เนี่ยจะเป็นหายาก นะครับ จริงๆแล้วการเกิด เรือนจำ ท่องเที่ยวอันนี้ขึ้นมาได้เนี่ยหนึ่งนอกจาก เป็นบริบทเหมาะกับจังหวัดแล้ว ยัง เป็นเชิงเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับอนุชนรุ่นหลัง คือทำให้มองภาพของ เรือนจำแทนที่จะเป็นดินแดนต้องห้าม ดินแดน สนธยา กลับเป็นดินแดนที่ให้ความรู้ และในระยะยาวเชื่อว่าประชาชนจะเชื่อมั่นระบบทัณฑวิทยา หรือระบบของราชทัณฑ์นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางผบ.เรือนจำทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ตลอดจนผบ.เรือนจำในเขตต่างๆ ความจริงในเรือนจำอื่นๆ ก็จะมีของดีลักษณะนี้เยอะ แต่เนื่องจากวันนี้มาประชุมครม.ที่หนองบัวลำภูก็มาดูที่แห่งนี้ก็จำเป็นต้องมีการพัฒนา เพราะว่าเราเรือนจำเปลี่ยนจากมิติเดิมเป็นที่ อาจจะเป็นที่สำหรับ ข่มขู่หรือจะ ทำให้คนหวาดกลัวว่าต้องเข้าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสถานที่สร้างคนนะฮะเพราะขณะนี้เราต้องการ คนที่มีคุณภาพ เรือนจำได้เปลี่ยนมิติเป็นพฤตินิสัยก็คือจะได้คนที่เข้ามานอกจากเปลี่ยนเป็นคนดีแล้ว มีอาชีพมีความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คิดอะไรเพื่อสังคมมากขึ้น แล้วจะ มีส่วนมาร่วมกันพัฒนาประเทศได้มากขึ้น ก็อยากให้ต่อยอดทุกเรือนจำนะครับก็อยากจะเชิญชวนครับเชิญชวน ข้าราชการประชาชน ที่อยู่ในละแวกไม่ไกล หรือเอาจากในประเทศไทย อยากจะให้มาสถานที่แห่งนี้นอกจากอาหารอร่อย แล้วก็ สถานที่น่าท่องเที่ยวและธรรมชาติ ที่ดีมาก อันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภู